ประโยชน์ของจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับเมื่อเรานำไปใช้กับพืชส่งผลให้พืชมีการเจริญเติบโตหรือว่าเราจะนำไปราดรดกองปุ๋ยหมักช่วยให้ปุ๋ยหมักมีการย่อยสลายได้ดีเราก็จะนำจาวปลวกนะครับมาโรยกับข้าวสวยนะครับทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับจากนั้นนะครับเราก็นำมาใส่ถังหมักหลังจากที่เราหมักได้สามวันต่อไปนะครับเราก็ทำการเติมน้ำนะครับลงไปเราก็ทำการหมักไปอีกเจ็ดวันแล้วก็สามารถนำจุลินทรีย์ไปใช้ได้เลยครับการดูแลรักษานะครับเราก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มการนำไปใช้งานนะครับเราก็จะกรองเอาส่วนที่เป็นน้ำนะครับสองร้อยซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรจากนั้นนะครับเราก็ทำการราดรดนะครับในกองปุ๋ยหมักสำหรับจะนำไปใช้กับพืชผักนะครับเราใช้ในอัตราส่วนยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเทคนิคการทำจุลินทรีย์จาวปลวกเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำจุลินทรีย์จาวปลวกครับ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับคือจุลินทรีย์นะครับที่ได้จากการนำจาวปลวกนะครับมาหมักเพื่อใช้ในการเกษตรซึ่งจุลินทรีย์จาวปลวกนี้ครับก็จะแบ่งเป็นสองชนิดคือแบบน้ำและแบบผงนะครับข้อแตกต่างของจุลินทรีย์ แบบน้ำกับแบบผงนะครับสำหรับแบบน้ำนะครับเรานำไปหมักประมาณเจ็ดวันเราก็สามารถนำไปฉีดพ่นหรือราดรดได้สำหรับแบบผงนะครับเราก็จะใช้ในการขยายให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะทำจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำครับ ประโยชน์ของจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับถือว่าเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับเราจะใช้ในการฉีดพ่นแปลงนาข้าวหรือว่าเราจะนำไปราดรดวัสดุอินทรีย์วัตถุแล้วก็กองปุ๋ยหมักช่วยให้ปุ๋ยหมักนะครับมีการย่อยสลายได้ดีนะครับเมื่อเรานำไปใช้กับพืชนะครับก็จะทำให้นำไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับทำให้รากของพืชดูดซับธาตุอาหารได้ดีส่งผลให้พืชมีการเจริญเติบโตมีความแข็งแรงดีครับ ลักษณะของจาวปลวกนะครับให้เราสังเกตนะครับว่าบริเวณที่เราจะขุดดูจาวปลวกนะครับว่ามันมีกองปลวกอยู่หรือไม่ครับบริเวณนี้มีกองปลวกอยู่นะครับแสดงว่าในบริเวณรอบๆจะมีจาวปลวกนะครับสำหรับบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นที่อยู่ของจาวปลวกเราจะขุดขึ้นมานะครับมันจะอยู่ใต้ดินครับลักษณะของจาวปลวกจะเป็นอย่างนี้ครับถือว่าเป็นของดีเลยนะครับตัวนี้เราจะนำไปทำการทำน้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกครับ นี่ครับลักษณะของ การอยู่ของมันครับ จาวปลวกของแท้ครับ สำหรับส่วนที่เราจะนำไปใช้นะครับก็คือบริเวณแบบนี้นะครับที่มีขาวๆขึ้นอย่างนี้ลักษณะของมันนะครับจะมีความนุ่มตรงนี้นะครับเราจะนำไปบดให้ละเอียดเสร็จแล้วก็ไปคลุกกับข้าวนะครับเนื่องจากบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นที่อยู่ของปลวกซึ่งปลวกมันจะอยู่บริเวณใต้ดินแบบนี้จาวปลวกก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับใครที่ขุดดินไปพบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นของดีเลยนะครับให้นำมาทำจุลินทรีย์จาวปลวกครับ สวยงามเลยครับแบบนี้ จาวปลวกนะครับในวันนี้นะครับเราก็จะใช้ประมาณสองร้อยกรัมในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับโดยใช้กับน้ำยี่สิบลิตร เราก็จะนำจาวปลวกนะครับมาโรยกับข้าวสวยนะครับทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ สำหรับข้าวนะครับก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำมาใส่ถังหมักนะครับ เกลี่ยให้ทั่วถังนะครับจากนั้นทำการปิดฝานะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะใช้เวลาการหมักเป็นเวลาสามวันเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์นะครับขยายตัวได้ดีนะครับสำหรับถังนี้นะครับเราทำการหมักไว้แล้วนะครับเป็นเวลาสามวันนะครับจะสังเกตว่ามันจะมีราขาวนะครับเป็นสปอร์เต็มเลยนะครับ หลังจากที่เราหมักได้สามวันครับต่อไปนะครับเราก็ทำการเติมน้ำนะครับลงไป ต่อจากนั้นนะครับก็ทำการปิดฝานะครับเป็นการเสร็จขั้นตอนการทำนะครับ หลังจากที่เราทำการเติมน้ำแล้วนะครับเราก็ทำการหมักไปอีกเจ็ดวันแล้วก็สามารถนำจุลินทรีย์ไปใช้ได้เลยครับสำหรับถังนี้นะครับเราก็จะใช้เวลาหมักมาแล้วเจ็ดวันนะครับสังเกตว่ามันจะมีขี้ขาวๆเต็มเลยครับตัวนี้ก็คือฮิวมัสซึ่งเป็นขี้ของจุลินทรีย์ก็แสดงว่าจุลินทรีย์ในถังนี้มีจำนวนมากเราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ สำหรับการดูแลรักษานะครับเราก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับไม่ต้องร่มมากก็ได้นะครับเนื่องจากกระบวนการหมักมันต้องใช้กระบวนการที่มีความร้อนด้วยนะครับการให้อาหารก็คือเป็นข้าวนะครับจะเป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าก็ได้ที่เรากินเหลือนะครับเราก็สามารถนำมาใส่ได้เพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์ การนำไปใช้นะครับสมมติว่าเรานำไปใช้ห้าลิตรเราก็เติมน้ำเข้าไปห้าลิตรนำข้าวมาให้เพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์ครับเราก็จะมีจุลินทรีย์จาวปลวกไว้ใช้งานได้ตลอดนะครับ ถ้าเรานำไปราดรดกับกองปุ๋ยหมักเราจะนำไปใช้งานโดยใช้ในอัตราส่วนจุลินทรีย์จาวปลวกสองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรถ้าเป็นราดรดหรือว่าฉีดพ่นนะครับเราใช้จุลินทรีย์จาวปลวกยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรสามารถใช้ได้อาทิตย์ละสองครั้งครับ สำหรับการใช้กับต้นไม้หรือว่าพืชผักนะครับเราสามารถฉีดพ่นได้สัปดาห์ละสองครั้งแต่ถ้าเป็นการราดรดปุ๋ยหมักเราใช้ครั้งเดียวได้เลยนะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับสามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานนะครับถ้าเราเติมอาหารให้มันก็จะอยู่กับเราได้นานครับถ้าเราไม่ให้อาหารภายในเวลาหกเดือนครับจุลินทรีย์ก็จะตายนะครับเราก็เริ่มทำใหม่เลยครับ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับใช้กับพืชผักได้กับทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าพวกผลไม้ชนิดต่างๆนะครับและสามารถใช้กับพืชได้กับทุกช่วงอายุนะครับ ส่วนปุ๋ยหมักนะครับเราก็สามารถใช้กับปุ๋ยหมักทุกสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยพืชสดปุ๋ยหมักใบไม้เราก็สามารถใช้ได้ สำหรับการนำไปใช้งานนะครับเราก็จะกรองเอาส่วนที่เป็นน้ำนะครับวันนี้นะครับเราจะนำไปราดรดกองปุ๋ยหมักนะครับโดยใช้ในอัตราส่วนจุลินทรีย์จาวปลวกสองร้อยซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตร จากนั้นนะครับเราก็ทำการราดรดนะครับในกองปุ๋ยหมักตัวนี้จะเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับที่เราทำการหมักในตะกร้านะครับ สำหรับปุ๋ยหมักพืชสดนะครับถ้าเราใช้จุลินทรีย์จาวปลวกมาทำการราดรดนะครับก็จะทำให้ปุ๋ยหมักของเรามีการย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับ สำหรับจะนำไปใช้กับพืชผักนะครับเราใช้ในอัตราส่วน ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ สำหรับการลดกับพืชผักนะครับเราก็ทำการลดบริเวณโคนต้นนะครับการนำจุลินทรีย์ตัวนี้มาใช้กับพืชผักนะครับก็ช่วยให้พืชผักมีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับเนื่องจากจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับจะไปช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุแล้วก็ช่วยให้อินทรีย์วัตถุปลดปล่อยธาตุอาหารให้รากพืชดูดซับไปเลี้ยงลำต้นและทำให้พืชของเรามีการเจริญเติบโตได้ดีครับสำหรับเวลาในการราดรดนะครับเราสามารถทำได้เกือบทุกเวลานะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับเป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงเราทำครั้งเดียวสามารถเก็บไว้ใช้ได้ตลอดชั่วอายุของเราถ้าเราเติมอาหารให้มันตลอดช่วยให้พืชมีการเจริญเติบโตได้ดีเนื่องจากจุลินทรีย์จาวปลวกตัวนี้นะครับจะไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้รากพืชสามารถดูดซับอาหารได้ดีเราใช้กับปุ๋ยหมักนะครับก็จะทำให้ปุ๋ยของเรามีการย่อยสลายได้ดีนะครับเทคนิคการทำจุลินทรีย์จาวปลวกเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ